เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับในคลิปนี้นะผมเราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งนะฮะแล้วก็ดูเหมือนตอนนี้ขาเราจะหายไปข้างหนึ่งแล้วก็แขนเราหายไปข้างหนึ่งนะโอเคครับผมวันนี้พี่มีสคริปต์มาแจกอีกแล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับเราก็จะใช้ตัวรัน สองจุดศูนย์เก้า beta เหมือนเดิมนะฮะทุกคนยังไม่มีตัวรัน สองจุดสิบ นะฮะถ้ามีก็น่าจะเป็นไวรัสนั่นแหละนะครับโอเคมาทุกคนวางสคริปต์ลงไปนะผมแล้วก็ทำการกด execute นะฮะมาแล้วไงทุกคนเห็นไหมเข้ามาหน้าแรกนะผมเราก็เจอกับคำว่า new เลยนะฮะก็น่าจะเป็นเครดิตนั่นแหละนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยก็ลองอ่านดูนะครับประมาณนี้เนาะก็ไปดูที่ main กันบ้างนะครับเห็นไหมทุกคนในนี้ก็จะมีเวลาที่เรา on ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะเห็นไหมโคตรเท่โอเคครับก็จะประมาณนี้มี auto farm level นะแล้วก็เลือกอาวุธนะฮะพี่ก็จะใช้เป็น Electric Claw ประมาณนี้เลื่อนลงมาด้านล่างสิว้าวทุกคนมี redeem code ด้วยแหละเอ้ยติ๊กไปเลยไม่มีโค้ดอ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่นะฮะมี auto world นะครับประมาณนี้เลยหืมอะไรเหรอ auto world อ๋อแล้วก็ select weapon what โอเคไม่เป็นไรมาทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะ auto new auto โลกสองโลกสามอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ไง fighting style นะครับผมเปลี่ยนพวกอืมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการฟาร์มบอสด้วยนะฮะเห็นไหมมีการฟาร์มบอสด้วยนะครับทุกคนที่ฟังก์ชันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอเคมาทุกคนต่อไปเป็น stage นะฮะก็ตั้งเป็น melee player นี่น่าจะเป็นการล่าค่าหัวหรือเปล่านี่พี่ก็เออไม่กล้าลองนะครับเพราะว่าเออกลัวมีดราม่านะฮะอ่ะไม่เป็นไร teleport นะครับก็เป็นการวาร์ปนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวาร์ปเกาะต่างๆนะครับประมาณนี้เลยนี่คือ dungeon นะฮะทุกคนโอเคในคลิปนี้พี่จะไปลองลงดันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทดสอบลองลงลงดันนะโอเคเดี๋ยวเราขอลอง auto farm ก่อนแล้วกันนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันคร่าวๆนะฮะก็ยังมีฟังก์ชัน fake level ให้เราเล่นด้วยนะฮะอืมประมาณนี้เลยโอ้มี fake ค่าหัวด้วยเหรอแล้วก็มีปรับเปอร์เซ็นต์การเดินด้วยนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การกระโดดนะฮะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขอลองเล่นอะไรสักอย่างก่อนกระโดดสักประมาณเอาห้าร้อยดีกว่าไหมห้าร้อยไปเลยโอ้ทุกคนดูนี่สิแล้วกระโดดสูงมากเลยทุกคนเห็นไหมโอ้โหสูงเกินเอื้อโอเคฮะมาต่อไปนะครับผมพี่ก็จะไปลองทดสอบ auto farm กันเลยไปที่ main นะฮะโอเคไปที่ main แล้วก็เลือกอาวุธแล้วนะฮะก็ทำการเปิด auto farm ได้เลยครับผมโอเคเป็นไงทุกคนมาแล้วฮะฟาร์มไวมากเออไวอยู่ใช่ไหมเอ้ยอะไรเนี่ยทำไม quest มันเป็นอย่างนี้วะแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค กดรับ quest เองดิสิ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ฟึบยังไง เฮ้ย นิ่ง นิ่งให้ทุกคน อ๋อ ไปปิด auto farm เหรอ เปิดใหม่สิ นี่ไงทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เราระหว่างมันฟาร์มเนี่ย เราอย่าไปแตะต้องหน้าจอนะครับ เพราะว่ามันเกิดอาการ bug นั่นเองนะผม ถ้าเราไปแตะต้องจอมานะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละเฮ้ยทำไมนายทำให้ฉันดูโง่อย่างเลย อ้าว เปิดใหม่สิ เออ โอเค มาละมาละ อย่าพยายามไปแตะจอมันนะฮะทุกคน มันก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งไปรับ quest แล้วยังไง หลังจากรับ quest เสร็จก็มาตีต่อสิครับ นี่ไง นี่เราไม่กล้าแตะหน้าจอเลยนะฮะตอนนี้ ก็จะหาไฮไลท์โหดๆสักหน่อย หาไม่ได้ฮะ แตะหน้าจอปุ๊บ bug ปั๊บเลย โอเค ระวังนี่ปุ๊บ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 มาแล้วฮะ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง โอเค ตีเข้าไป ตีเข้าไปเลย อือฮึ เอื้อ ตีไม่โดนบ้างโดนบ้างนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะ ว้าว ทุกคนเป็นไง ถือว่าฟาร์มใช้ได้เลยไหม ดีกว่าพรีมฮับแพรมฮับตัวนั้นหรือเปล่า หรือว่าเท่ากัน อือฮะ ก็ลองดูเอาแล้วกันนะฮะ นี่ไง ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน แล้วก็ทำสัญญาเลยนะฮะ เมื่อกี้ที่พี่โมไว้ว่าจะไปลองทดสอบ auto farm ไปทุกคนเดี๋ยวไปลองกัน auto farm เหรอ เดี๋ยวปิดก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ลงดันสิ ไปลองลงดัน เฮ้ยใจเย็นนาย เราปิด auto farm ก่อน oh my god ทุกคนฮะ ตอนนี้พี่ปิด auto farm ไม่ได้ครับทุกคน ใช่แล้วเราปิด auto farm ไม่ได้อือปิดไม่ได้จริงด้วยฮะ อ่ะ ปิดใหม่สิ ปิดไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ งั้นลง dungeon แบบซ้อนไปแล้วกันนะ dungeon เหรอ พี่ก็จะเลือกเป็น อ่ะ อันแรกแล้วกันนะฮะ เป็นดัน flame แล้วก็ auto buy chip auto buy chip นี่ถือว่าทำงานนะฮะทุกคน แล้วก็กด auto start dungeon ได้เลยนะฮะ ไปเลย let's go ว้าว แล้วก็เปิด Q Aura โอเคฮะ มาแล้วทุกคน loading map เฉยอ่ะ พี่ไม่คิดว่ามันจะลงไม่ พี่ไม่คิดว่ามันจะลงได้นะ ลงได้เฉยอ่ะ เอ้ยใจเย็นนาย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 จะวิ่งไปไหนอ่ะนาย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 โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้เวียนหัว โอ้โห นี่คือมิติใหม่แห่งการลงดันนะครับทุกคน โอ้เวียนหัวมากเลยใครก็ได้ โอ้ไม่ไหวละ โอ้ auto next island เปิดไว้ เวียนหัวมากเลย โอ้ยังไงล่ะเนี่ย โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ ให้เราเปิด auto next island ไว้นะครับ เห็นไหม มันจะ อ่าเขาเรียกว่ามันก็จะดูดีขึ้นนะฮะ เมื่อกี้เหมือนมันจะว่าไปเกาะอื่นๆนะฮะ เมื่อกี้ตอนที่เราไม่เปิด auto next island ตอนนี้มันก็ดูดีขึ้นเลย นี่ไงเราก็ฟาร์มไปเรื่อย ว้าว ไปเกาะสองกันแล้ว โอ้โห ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเกาะสองกันแล้วทุกคน ว้าว ถึงเกาะสองแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยนะฮะโอ้สิบเอ็ดนาทีกว่าจะจบดัน แหมโคตรนานเลยทีเดียว ไปฟาร์มไปยาวๆเลยฮะ ฟาร์มไปยาวๆเลย แตกแบบรัวๆกันเลยครับผมแตกแบบไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว นี่ไง ตีเข้าไปเมื่อไหร่จะไปเกาะสามทุกทีเนี่ย เกาะสามต้องมาละใจเย็นๆจะจบไหมเนี่ย อือหือ ตีเข้าไป อ่าไปให้ทุกคนไปเกาะสามกันแล้ว โอ้โหเกาะสามยาวๆเลย นี่ หืม โอ้โห ปึ๊บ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  อือหือก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับการลงดันนะครับผมเอาละครับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะฮะก็ขอให้สนุกกับสคริปต์เจ้าตัวนี้นะครับ โอเคทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับ